จิ้มแก้ม สี่ สามสวยมากสอง
มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เจมีไนน์โฟร์ทและสกายนานิ ส่งเสียงให้หน่อยฮะส่งเสียงให้หน่อย มาต่อกับผู้บริหารของแกร็บประเทศไทยนะครับคุณพนมกรจิระเสถียรพงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ และแน่นอนครับกับสี่หนุ่มวงบัสคุณพลไทยภูธัชชัยและพีวัต ส่งเสียงมาส่งเสียงมา และนี่คือครับผมเมกะเซลรถแรงตัวจริง เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่างานของเราจัดเต็ม
เราก็กำลังตอกย้ำความเป็นอันดับหนึ่งตัวจริงใช่ไหมครับตัวจริง เราก็จะทำแคมเปญลดใหญ่ช่วงกลางปีครับก็คือ GrabFood Mega Sale ลดแรงตัวจริง เรามี ดีลที่น่าสนใจมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Hot Deal ใช่ไหมครับเรามีดีลเริ่มต้น สามสิบ บาทมากถึงกี่ดีลครับ สองแสน
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นดีลใช่ไหมครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยใส่รหัส MEGA นะครับลดเพิ่ม on top ได้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่งฟรีด้วยและที่สำคัญนะครับรอบนี้เนี่ยเราขนกองทัพร้านค้าเนี่ยมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นร้านที่เป็น
ครับ
chain ในห้างใช่ไหมครับหรือว่าร้าน street food ก็มีนะครับแล้วก็ร้านดังที่ได้รับการการันตีโดย Grab Thumbs Up ด้วยน้องๆผู้วง BUS ไม่ใช่วงนะครับเป็น Friends of Grab
เป็นรับแก๊ปฮะ
แอบขำโอเควันนี้มีมากหน้าหลายตาครับเดี๋ยวมีศิลปิน PROXIE อ่าแล้วก็วง BUS สกายนานี้นะครับอ่าเดี๋ยวพูดไม่ครบนะครับเดี๋ยวโดนโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้ พิกซี่ด้วยใช่ครับเดี๋ยวนี้
ใช่
มาเบลวันนี้เอลต้องมาแบบสุดๆนะครับ
อ่า
โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับงานนี้นะครับแล้วก็งานนี้เนี่ยเป็นงานที่เรามอบความสุขให้ทุกคนทั้งคนที่อยู่ในงานแล้วก็คนที่ดูไลฟ์อยู่ด้วยนะครับก็ติดตาม GrabFood ด้วยนะครับอย่าลืมใส่รหัส MEGA นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแชมป์ด้วยครับผู้บริหารของเรานะฮะ เอาละฮะเพราะของเมืองไทยของเรา ถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคนครับเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะฮะใครมีค้อนถือค้อนขึ้นมาได้เลยนะครับมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งค้อนช่วยกันช่วยกันมามาทุบพร้อมๆกันโอเคถ้าพร้อมแล้วเขาดาวได้วยกันนะครับนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทุกแรงตัวจริงนะครับ นี่คือคุ้มความคุ้มค่าของเรา ส่งเสียงให้หน่อยได้ไหมทุกคน เอาละครับเปิดแคมเปญอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ของเรามีความคุ้ม กับแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ของเรา GrabFood เมกะเสือรถแรงตัวจริงครับฮอตดิวรับ เรียบร้อยไหมครับหันไปมองทางสื่อมวลชนครับ เรียบร้อยไหมครับสื่อมวลชนเรียบร้อยแล้วปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับทุกคน ขอบคุณผู้บริหารของเราทั้งสองท่านด้วยครับขอเสียงปรบมือกับผู้บริหารของแกร็บประเทศไทยด้วยครับ เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านนะฮะลงไปพักก่อนนะครับ เอาล่ะตอนนี้
สวัสดีครับผมพีมสุบัสครับ
ครับ มีปรึกษา มีปรึกษากัน นัดแนะ มีนัดแนะ ยังไงครับ
สวัสดีครับผมนานิ ซี อาร์ เอ บี สวัสดีครับผมนานิครับ สวัสดีครับสกายแกร็บครับ อยากมีอยากมีคำต่อท้ายกับเขาบ้าง
นามสกุล
ใช่ครับ Grab
สกายแกร็บเหรอ
ใช่เขาเป็นเอ่อพิมพ์บัสไงเราก็สกายแกร็บ
อ๋อเออ
นานิแกร็บ
โอเค ได้ สวัสดีครับผม ผมเจมีไนน์แกร็บครับผม
ยากแล้ว สวัสดีครับผมโฟร์ทลูกวิถาครับ
โอ้โห ลูกใคร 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 สวัสดีครับ ผมขุนพลลูกพี่ยงครับผม
สวัสดีครับผมไทยครับลูกพ่อออฟครับ สวัสดีครับ พ่อจริงพ่ออันนี้พ่อตัวจริงเลยฮะ
โอเคแนะนำตัวเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นเลยฮะเนี่ยพวกคุณผ่านมาหลายแคมเปญแล้วล่ะแต่แคมเปญนี้ฝากหน่อยได้ไหมกับแฟนๆฮะเชิญเลยฮะ
ครับผมเอ่อ Grab Food ครับผม
ครับ
Mega Sale เลยครับผมลดแรงตัวจริงก็ตอนนี้นี่คือมีส่วนลดเยอะมากๆ แค่คุณเขียนโค้ด MEGA เข้าไปเนี่ย ก็คือคุณจะได้ลดเยอะมากๆครับลด หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
ครับผมแล้วมีกว่า สองแสนห้าหมื่นดีลเลยครับผม
ว้าว
เยอะมากๆ แล้วก็อยากให้คนลอง search ค้นหาอาหารอะไรก็ได้ที่คุณชอบครับผม แล้วก็สั่งมากินทุกวันเพราะผมเนี่ยกินทุกวัน
อ๋อ
เออคนปกติก็กินทุกวันแต่
ใช่
เออสั่งสั่ง
สั่ง Grab มากินทุกวัน
Grab มากินทุกวันครับผม
ครับเพราะว่าส่งฟรีศูนย์บาททุกออเดอร์
ครับผม
โอ้ย
ครับ ใช่
สุดยอด
ยอดนานี้ว่าไงฮะ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
คือจริงๆก็อย่างที่เขาบอกแต่ผมจะบอกว่าเริ่มขั้นต่ำคือสามสิบบาท และอย่างเขาดิวแบบประมาณสองแสนห้าหมื่นดิวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคุ้มมากๆใช่อย่างแบบ
ใช่
Grab สำหรับอันนี้คือเปรียบเสมือนพ่อแม่ที่นี่จริงๆอะไรเงี้ย
อุ้ย
ใช่เพราะฉะนั้นแบบคือด้วยเราใช้ชีวิตตัวคนเดียวครับเราก็ต้องมีคนที่คอยดูแลคอย ไปรับไปส่งให้อาหารอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยต้องเป็น Grab Food เท่านั้นแหละครับ Grab Delivery ครับผม
ครับ
โอ้ยรู้สึกเบาจังเลยครับ ไม่มีอะไรแล้วครับไปต่อเลยครับผม
โป๊ตล่ะโป๊ต
ครับผมก็
กับแคมเปญนี้เป็นไงฮะ
ก็ตามที่เพื่อนๆบอกไปครับ ก็นั่นแหละใช้ Grab Food ได้ส่วนลดครับวันนี้ก็มาแจกโค้ดส่วนลดแหละเป็นอ่าเมกาครับผมก็ลองกดเข้าไปดูใช่ครับผมก็มีที่ผมอึ้งมากเลยนะมีหนึ่งอย่างก็คืออยากให้ทุกคนฟังดีๆก็คือเป็นศูนย์บาททุกออเดอร์ครับส่งฟรีศูนย์บาททุกออเดอร์ รู้สึกว่าเอ้ยมันจะส่งศูนย์บาทได้ยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ทุกคนลองกดดูแล้วกันว่าเออมันสูงส่งศูนย์บาทจริงๆหรือเปล่า
ครับ
อ่า
นะฮะนะฮะเข้าไปในแอปเลย กับทีมสี
มีเหลือง
ก็คือ
มีเหลืองอะไรนะ
มีเหลืองเปล่า อ่าโอเค
ตามว่า
เพราะฉะนั้นเกมแรกของเรา
ได้ ครับ
คือเกมทุบดิวตัวจริงปรบมือครับปรบมือ
ปรบมือครับ
ปรบสิฮะ โอ้เบามาก
เบามากเบา
เบามาก
มากเบามากโอ้โห ทุบดิวตัวจริง
ตบมือหรือตบยุงเนี่ยเออเบามาก
ครับผม
โอเควิธีการนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ
เออ สวนกุหลาบเหมือนกัน
มีอะไร
ใช่
จะบอกกับสก นะฮะพีม
ชะตากรรมวันนั้นที่สวนกุหลาบผมก็โดนเหมือนพี่นั่นแหละ
เอ้ย
ตอนไหนวะ ไม่แต่เมื่อกี้ไม่เป็นไรผมกับพีมสนิทกันมากขึ้นแล้ว
ได้
เออ
พอเมื่อกี้
พูดไม่ได้
โอเค
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับสามสิบวินาทีเป็นของคุณจะทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนตกลงไปนะครับ
โอ้โหดเกิน
ทุบยังไงก็ได้
โหดเกิน ต้องทุบเลยเหรอ
ทุบฮะต้องทุบทีมงานช่วยเก็บไปเลยฮะทีมงานช่วยหน่อยทีมงานช่วยหน่อย
โอเค
ถ้าเกิดไม่ไม่มีใครตกคือเสมอ
เสมอฮะถ้าไม่มีใครตกคือเสมอ ถ้าพร้อมแล้ว
สู้เขาพี่มาสู้
จับเวลาครับ
ไป
เฮ้ย
ไปฮะ
ดันหน่อยดิดันหน่อยดันหน่อย
มันไม่มีวิธีการล่อหลอกอย่างอื่นหรอ
ดันหน่อยดันหน่อยเอาค้อนดัน
เออจะทำยังไงดี
เอาค้อนดัน
อุ้มไหมอุ้มเขาไหม
ไว้
อุ้มไหม
ดันดันที่
จับได้ไหม จะจับได้ไหมฮะเออแต่เออทิมยังไงดี เออ ลองผลัก
พีมอย่ายอมอย่ายอม
ไม่เอา ไป ปอกแป๊กแข่งกัน
ห้าสี่สามสองหนึ่ง เฮ้ย
โอ้ย ว่าไปแล้ว
เฮ้ย
เขาแพ้กันหมดเลยอ่ะ
แพ้ทั้งคู่เหรอ
โอ้ตาย
ตายแล้ว
อ้าว
ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
โอเคคู่แรกแพ้ทั้งคู่นะฮะคู่ที่สองส่งใครครับ
เออ
ส่งใครฮะ
ส่ง ผมส่งโค้ดไปเลยครับ
ผมส่ง ผมส่งเจมีไนน์ไปครับไป
โอเคเอาได้ผมไปก็ได้
เจมีไนน์มาแล้ว มีเหลืองส่งใครครับมีเหลือง
ใครสนใจไหมไทย ไทยไปไทยไปไป
มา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 
ไทยไทยไทย
สู้เขาเจมีไนน์
มันจะตกยังไง
ซัดเลยลูก
โอเค ขอค้อนนะขอค้อนครับ ทำยังไงก็ได้นะให้ตกหลอกล่อยังไงก็ได้นะฮะอาจจะไม่ช่องค้อนก็ได้แต่ขอแบบว่า safe safe ปลอดภัยเออโอเคอยากจะอุ้มกันอะไรกันก็แล้วแต่เลยนะฮะเมื่อหมดเวลาปุ๊บต้อง ยืนอยู่บนแท่นเท่านั้นและถ้าพร้อมแล้วนี่คือคู่ที่สองครับถ้าพร้อมแล้วจับแพ้โดนตีนะครับ
เอา
โอ้
เฮ้ย
ย
ทนไม่ไหว
อ้าว
ไม่นะ
ทนไม่ไหวตกไปแล้วครับ
เฮ้ย
เจมีไนน์ได้หนึ่งคะแนน โอ้ยจับมือกันแล้ว โอเค
เอาเลย
สามสิบวินาทีเป็นของคุณทั้งสองคน มีนัดนะมีนัดนะ เอาอย่างฮะเอาอย่างฮะ นัดกันหรือคุยส่วนครับ
ไปสู้เขา
ไปไปอย่ายอม
ไป
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมืดมืดเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
วาย
มีอะไรนะ
ลงมาได้ยังไง
แรงมากแรงลมแรงมาก
กี่โมงโอ้โห
เฮ้ย ทำไมเราต้องแรงขนาดนี้ทำไม
เมื่อกี้ลมพัดแรง
เทคนิคมุมกล้อง
เราถึงขนาดนี้
ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจใช้แรงเยอะจริงๆเจ็บตรงไหนไหมครับขอโทษนะครับ
เออ
เอา
โอเค
โอเค
เอาแล้วนะฮะจริงจังนะครับบอกก่อน
จริงจังทั้งคู่เลย
ตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับใครจะนำไปในเกมนี้นะครับถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
อันนี้อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยของจริง
เอาแล้ว
ของจริง
เฮ้ย
เอาจริง
จริงป่ะ
กูเดียว
จริง
เขาถามว่าจริง
เฮ้ยเฮ้ยเขาจริงจังว่ะเฮ้ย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 
จริง จริง เอาแล้ว
เฮ้ยอาวุธหล่น
เวลาเหลือเยอะมากครับเวลาเหลือเยอะมาก ถ้าถามว่าจริงตอนไหนจริงคู่นี้แหละฮะ ยังไง ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะฮะ
เฮ้ย
เหลืออีกสิบวินาที
อันนี้หลบ
เอายังไงดีอีกสิบวินาที
อย่าบอกนะว่า ว่า
ห้า
อย่าบอก
สี่ สามสองหนึ่ง เข้าใจนะ
ปิดฟังโค้ช
เอ้ย
โค้ชปิดฟัง
มันจะมองไม่เห็นนะฮะ
ไม่เห็นนั่นเลย
โอ้โอ้ยมันจะปิดมิดเลยอันเนี้ย
อ๋อมันจะเป็นมิดอะไรพี่
ช่วยสลับเอาข้างหลังมาข้างหน้าได้ไหมฮะโอเค เห็นไหมไม่เห็นนะ ทีมงานฝากดูแลทีมสุดหล่อนะครับ โอเคเมื่อปิดตาแล้วเรียบร้อยทีมหมีเหลืองครับกระจายตัวบนแท่นเลยฮะอยากยืนตรงไหนยืนเลยครับ
พี่ขุนยืนขวาพี่ขุนยืนขวาพี่ขุน
ได้ไหมขวาขวา
ผมยืนซ้าย
ผมตรงกลาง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 
โอเค
มามา
โอ โอเค
โอเคมาแล้วยืนแล้วเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นขอเริ่มต้นที่ อยากให้ใครเริ่มต้นก่อนครับโฟร์ท
เดี๋ยวครั้งนี้ผมเสียสละเริ่มก่อนก็ได้ครับ
โอเค โฟร์ทโฟร์ทเริ่มก่อนครับสิ่งที่คุณจะต้องสัมผัสก็คือ ข้อศอก ของทั้งสี่คนครับยื่นข้อศอกเลยฮะ ยื่นข้อศอกเลยครับ
ข้อศอกมันง่ายไปป่ะครับคือด้วย texture เนื้อผ้ามันต่างกันผมว่าเป็นนิ้วดีกว่า
หรอ
ใช่
แต่มันมีสี่โจทย์นะ
เอาเหรอครับอ๋อเดี๋ยวมีนิ้วอยู่ข้ออื่นใช่ไหมอ๋อโอเคครับผม
ใช่ ใช่ กลัวแพ้ กลัวแพ้นี่เพื่อผลประโยชน์ของทีม
ครับ
นานี้ได้ทำแล้วก็ได้ต่อฮะคนที่สอง
ของพี่นานิใช่ไหมครับ
คนที่สองต่อฮะ มีหลอกถามด้วยมีหลอกถามด้วยข้อสอบครับข้อสอบ
ไม่ อันนี้คือดาวของพี่นานิใช่ไหม
นี่ครับข้อสอบตรงนี้อ่าจับข้อสอบครับจับโอเคพอแล้วฮะพอแล้วไปต่อครับไปต่อข้อสอบคนที่สามครับข้อสอบครับตรงนี้ครับจับข้อสอบข้อเฉพาะข้อสอบครับโค้ช
อันนี้พี่สกาย เออ
เอาไปต่อครับคนที่สี่คนที่สี่จับข้อสอบครับนี่ตรงนี้โอเค
เฮ้ยอันนี้พี่สกายโอ้โหโคตรแน่น
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค
แน่นมากแน่นมากอันนี้แน่นโคตรๆเลย
นี่หันหน้ามาตรงนี้ฮะตรงกลางเลยคำถามถามว่า คำถามถามว่า ข้อสอบหมายเลขไหน คือข้อสอบของ
และคนที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็คือ
คือ
ไอ้ขุนพลนี่เอง
เพราะฉะนั้นตอบหมายเลข
หมายเลขเท่าไหร่นะ
หมายเลข
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามครับเปิดตาฮะโป๊ดเปิดตาแล้วหมายเลขสามก็คือคุณพลครับ
เฮ้ยถูกหมดเลยอ่ะ
หูนะฮะ หมดเวลาครับ ไปที่เบอร์สองฮะ เบอร์สองครับเชิญฮะจับติ่งหูตรงนี้ฮะ
คนใส่ตุ้มหูไม่ใส่ตุ้มหู
เป่าลมเป่าลมไม่เอาแล้วนะครับ
เบอร์สามครับ ติ่งหูฮะ
เป่าลม รู้เลยอะ
เบอร์สี่
เฮ้ยเฮ้ย
ผิดคนไม่ใช่ผิดคนไม่ใช่ผิดคนเบอร์สี่เบอร์สี่ ติ่งหูเดี๋ยว
อยู่ไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้คนนี้พี่สกายแน่นอน
หมดเวลาเจมีไนน์มาทางนี้เลยนี่ตรงนี้ คำถามของเราถามว่า คำถามของเราถามว่า ติ่งหูหมายเลขใดคือติ่งหูของ ไทยครับ
โอ้
ติ่งหูหมายเลขใดคือติ่งหูของไทย
อ่ะถ้าให้ผมวิเคราะห์
จาก
จากกลิ่น ผมว่าคนที่สี่พี่สกาย
เออ
เพราะว่า คนที่บอกแบ็คชอบมีพฤติกรรมการกัด
เออ
ใช่ไหมพี่สกาย
อ่ะถูกทางถูกทาง
ถูกผิดแน่เลยทรงนี้
ถูกทางแต่ไม่ถูกใจ
ใครจะกัดผม โอเค
ไอ้เจมส์ไอ้เจมส์เชื่อป่ะตอนเนี้ยมึงอะกำลังหลอกตัวเองอยู่
ครับ แล้วนะ เอ่อคำถามคือใครนะ
เจมีไนน์ถามถามเจมีไนน์ว่าติ่งหูของหมายเลขใดคือติ่งหูของไทยบัสครับ
ไทยบัส
ตอบว่าหมายเลข
สองครับ
สองครับ และตอบหมายเลขสองเปิดตาครับเจมีไนน์หมายเลขสองก็คือสกาย
เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย ผมแป๊บนึงนะแปลว่าเมื่อกี้พี่นานิกัด
ไม่ใช่
คนกัดไม่ใช่นานี้
โค้ด
โอเค
โอเค
เจมีไนน์ไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นยังเหลือสามยังอยู่ที่สามคะแนนอยู่นะฮะ
ครับผม
ครับผม
คุณจะคู่กันยังไงก็ได้นะฮะนะครับขอห้าวินาทีต่อรูปครับ โอเครูปแรกเชิญทั้งสี่คนด้านหน้าเลยฮะ
อ่า แม่ แม่ คือจิ้มแก้มกัน โอเค
ถูกต้อง
เอานะพร้อมไหมแต่งคู่ยัง เรียบร้อยเนี่ย
นี่ไง
โอเคถ้าพร้อมแล้วห้า วินาทีสำหรับรูปแรกครับหนึ่งสองสามจับเวลาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค
อ่า
โอเค
รูปที่สองครับรูปที่สอง รูปที่สองนี่
เป็นคู่เหรอ
เป็นคู่ครับเป็นคู่
โอเค
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว
ได้ โอเค
เริ่มครับ เริ่มทำท่าเลยฮะ จับเวลานะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค
โอเค
รูปต่อไปรูปต่อไป
เป็นคู่เป็นคู่มา
อ่า
โอเคเป็นรวมกัน
อันนี้ดูเหมาะกับพวกเรานะ
สูงอยู่ข้างหลังเลย
สุดหล่อพอดี
เออเอานะ ไปใครจะอยู่หลังทีมอยู่หลังใช่ไหม จะมีอยู่กลางใช่ไหมโอเค โอเคพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา ห้า สี่ สามสวยมากสองหนึ่งโอเค
อ่า
ได้ไหมได้รูปกันใช่ไหมฮะได้ไหม รูปสุดท้ายครับเชิญฮะ
รัวๆ น่ารักน่ารัก พี่ขออยู่ล่างสุดบ้างได้ไหม
โอ้โหแล้วมึงสูงสุดแล้วเนี่ย อ่าแล้วกูอยู่สุดท้ายตลอด
ยังไงบอส เอายังบอสหายไปครึ่งหนึ่งนะ บอสหน้าหายไปครึ่งหนึ่งนับแล้วนะ
ผมหอสุดแล้ว
ห้า ห้า สี่ สามสองหนึ่งอ่ะปรบมือ อะไรนะอยากดูทีมชนะทางบ้านเหรอฮะ
ได้ อีล่าง
ให้หนึ่งให้หนึ่งลูกเอาลูกไหนหนึ่งสองสามสี่ลูกไหนจิ้มแก้มจิ้มแก้มนะ
ได้ครับ
ขอทีมชนะตรงกลางได้ไหมฮะ ลูกไหนนะครับ ทีมชนะตรงกลางฮะ
ลูกลูกไหนนะ
แฟนๆจะเห็นจิ้มแก้มฮะจับคู่จิ้มแก้มหน่อย
เออ การชนะไม่เคยช่วยอะไรเลย
โอเคพร้อมจิ้มไหมพร้อมจิ้มนะ ถ้าพร้อมแล้ว จิ้มแก้ม เขาต้องโอบด้วยเขาต้องไปข้างหลังด้วย ใช่ใช่นับนะนับพร้อมกันห้าวินาทีนับ หนึ่ง สอง สา
ทำไมมันนานๆแปลกๆนะ
สี่
โอ้ถ้านานขนาดนี้เนี่ยโอ้โหออเดอร์เต็มไปถึงบ้านคุณนะครับ
ปรบมือให้กับผู้ชนะหน่อยฮะ อะไรนะขอรูปกลุ่มอีกรูปหนึงเหรอ เฮ้ยขอรูปนี้ฮะ
โอ้โห
ขอดูหน่อยฮะ
เราชนะดีไหมเนี่ย อะไรอ่ะ ผมบอกคนแรกเลย อ่าโอเค สองให้ผมสองให้ผมสองให้
กลายเป็นฐานเอาจริงเป็นฐานก็ได้
เป็นเป็นฐาน ในนี้เป็นฐาน
โอเค ได้นะได้นะห้าวินาทีนะ จะนับไหมห้าวินาที นับนะโอเค พร้อมนะนับนะ เริ่มนับ
โห
ห้า พี่ครับพี่ครับ โค้ชนับโค้ชนับเร็ว
หนึ่
เออหนึ
ง่
งอ่ะหนึ่งโค้ชนับสอ
สอง
งอ่ะ
สา
สา
ม
มยังไง
สี
สี่่สกายสั่นสกายสั่น
ห้า
นานิสั่น อะไรนะ
แค่นี้แข็งแรงมาก
อยากให้แปดคนทำท่านี้เหรอ
ฮะ
เหรอ
โอ้
ถามจริง ขอแปดคนทำท่านี้ได้ไหมฮะ
มันไม่สิเรื่องไหมครับพี่
เรา สกายบอกว่าเมื่อกี้สั่นตัวสั่นพอแล้วไม่ไหวแล้วนะโอเคปรบมือให้ทั้งแปดคนหน่อยได้ไหมครับ
ว้าว
กรอนเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยโหถามจริง
คิดสดให้เลย
อุ้ยขอบคุณมากแล้วเอางี้เปิดแล้วแต่งต่อกันได้ไหมสี่
อืมยังไง
ได้ เริ่มจากเจมีไนน์มา
เออเจมีไนน์เปิดให้หน่อยฮะลาอันนี้เป็นกรอนลาไลฟ์
โอเค
โอเค
ก่อนเป็นยังไงวะ ถึงแม้ว่าเราจะมาจากร้อยพ่อพันแม่
โอ้ย
แต่เรามารวมตัวกันที่นี่แล้ว นั่นก็คือ นั่นก็คืออะไรวะ
แหวก แหวกเลย
นั่นก็คือ GrabFood Mega Sale อ่า
เออ
ทำไมมัน
ลงเซลนะ
ปิดปิดสกายปิดปิดจอนี้
ไม่ของจอมาเลย
สกายปีคมอยู่แล้วเพื่อน
ยังไง
เออ
ผมเก่งรอดูเลย
ขออีกที
นั่นก็คือ GrabFood Mega Sale
สระเอว
สระเอลลงท้ายด้วยเอล
สั่งเลย ถ้าอยากเสียว
เฮ้ย ขอปิด
ความอร่อยไงความอร่อยจากแกร็บฟู้ด
เสียงอะไรเสียง
เออ
อ๋อ
มันกินเข้าไปจนแบบว่าเสียวไส้เสียว
เออมันซีดอร่อยเออมันซีดมันซีด
อ๋อ อ๋อ
โอ้
โอ้ย
โอ้ อุตส่าห์เลี่ยงคำนี้
เลยอ่ะ อยากสั่งเลยอ่ะโอ้ย
ซูซ่า
แป๊บนึงนะ
เออ
ลาไลฟ์ยังไงเหรอ
โอเค โอเค
เออลาหรือยัง
ลาดีๆก็ได้ครับก็
ลาดี
เท่าอ่าต้องอ่านอกจากจะมามีแฟนคลับที่อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ที่ไลฟ์ด้วยอะไรเงี้ยก็ลาทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณที่ดูไลฟ์กันนะครับ
ครับ
ครับ
ผมนานเหมือนกันน้ำตาเปียกตาแฉะนั่งดูไลฟ์เหมือนกันครับก็ยินดีที่ได้รู้จักครับผมแล้วก็ไว้เจอกันนะครับผมไม่ว่า
ๆได้ จริงตาแฉะ ไว้เจอ
หมูจะอยู่ข้างหมี
เออ
แต่ผมมาอยู่ข้างคุณนะครับ เอ้ย
ไม่คล้องอีกแล้ว
ไม่ว่าจะ
ไม่ว่าหมูจะอยู่ข้าง
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะส่งเสียงให้กับคุณผู้ชมรับชมผ่านไลฟ์นะครับปรบมือหน่อยแล้
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับทางไลฟ์ครับแต่ตอนนี้พื้นที่แห่งนี้
ทำไมครับ
กำลังจะเต็มไปด้วยความสนุกอีกครั้งหนึ่ง
ความเสียวใช่ไหม
ยังไง
ความเสียว
เฮ้ย
ในฐานะเจ้าบ้าน Friends of Grab ของเราทั้ง สี่ คนฮะก่อนที่จะจากลากันไป พวกเขาทั้ง สี่ คนจะส่งเวทีนี้ให้กับ พิกซี่ เพราะฉะนั้นทั้ง สี่ คนครับ เดี๋ยวจะมาทุบดิวของเรานะฮะที่จอนี้เปิดตัวพิกซี่ไปพร้อมๆกันดีไหม
เฮ้ยจริงปะเนี่ยแล้วเขาจะเดินออกมาเลยเหรอ
ได้ครับ
ใช่ไหมฮะเขาจะเดินมาจากข้างหลังเลยเหรอฮะพูดจริงฮะเนี่ยโอเค
พี่ซี่จะกระโดดออกมาจากตรงนี้เหรอครับ
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
ว้าว
แล้วมันจะต้องทุบตรงนี้นะทุบตรงนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
ทุบทุบมา
ช่วยกันทุบนะโอเคแต่ก่อนจะทุบนะครับ
พิกซี่มา
ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับ Friend of Grab ของเราทั้งสี่คนก่อนนะครับเจมีไนน์โฟร์ทสกายนานิ และพวกเราทั้งสี่คนตรงนี้จะทุบดิวนี้นะฮะต้อนรับพิกซี่ถ้าพร้อมแล้วทุบเลย ทุกคนครับไปพบกับพิกซี่
ว้าว พิกซี่